สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาในป่านะครับผม ซึ่งเราจะมาในดงข้าวโพดนะฮะ เนี่ย เห็นไหมทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาในดงข้าวโพดแล้วนะ ในไร่ข้าวโพดอะทุกคน เห็นปะ นะผม วันนี้เราจะเดินทางไปไร่นะครับ ผมจะรีวิวทางที่ต้องไปในไร่อีกไร่หนึ่งนะ ที่ผมเลี้ยงอะไรนะ แพะแล้วก็วัวไว้นะครับผม เราจะเดินไปเนาะ ที่จริงเราจะเดิน เราไม่ได้เดินไปด้วยเท้าแบบนี้นะ เราเดินไปด้วยเท้าแบบนี้ไม่บ่อยนะ นานๆทีหนึ่งอะนะครับผม เดี๋ยวผมจะมารีวิวทางนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดู ตอนนี้ก็เข้ามาถึงในป่าที่มีไผ่กับไม้อะนะ แต่ว่าไผ่มันจะเยอะกว่านะครับผม ที่จริงช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนใช่ไหม ถ้าเราอะไรนะ หาหน่อไม้อะ มันจะมีเยอะมากทุกคน แต่ว่าคนเขาก็มาหากันเยอะอยู่นะ ทุกคนเห็นว่าผมทาแป้งใช่ไหม ผมเข้าป่าใช่ไหม ผมจะทาแป้งนะ เพราะว่ายุงแมลงอะไรพวกเนี้ย มันจะมากัดเราน้อยลง มันสัก 80% อะนะ มันจะช่วยอะ ตัวที่มันหิวจัดอะ มันจะมากัดนะครับผม แต่ว่าก็มี มันก็มีนะ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะหรอกที่มันช่วยอะ ก็ตอนนี้ก็ในป่าเห็นไหม ต้องเข้าไปในป่าเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูไร่นาข้าวที่คนอื่นเขาปลูกกันนะ มันก็สวยอยู่นะช่วงนี้ นี่ผมก็มาถึงที่มันเป็นนาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดู แต่ว่ามันยังถึงนาไม่สวยอะ เห็นไหม เดี๋ยวผม อันนี้ก็เป็นกระท่อมเนาะ ไม่ใช่กระท่อมผมนะ กระท่อมของคนอื่นนะครับผมทุกคน อุ้ย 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 โอ้โห ทุกคน ขี้ดินอะ ผมเหยียบมันเลย นี่ก็เป็นไร่ข้าวโพดอะเนาะ นี่ก็เป็นข้าวโพดนะครับผม นี่ก็เป็นนา เดี๋ยวผมจะพาทุกคนลงไปดูข้างล่างนู่นอะ มันจะสวยกว่านี้ไง มาทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูวิว เห็นปะ อันนี้ก็เป็นนาเลยนะ แถวเนี่ย เห็นไหม นี่ก็เป็นวิวประมาณนี้ที่มองลงไปฮะ นี่ก็เป็นวิวเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่มันเป็นนาชัดๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นนาแต่ว่ามันไม่เยอะ ตรงนี้ที่มันมีน้ำก็เป็นนา นี่ก็ที่มันเป็นดอยเราก็ปลูกข้าวโพดไง แต่ว่านี่ไม่ใช่ที่ผมปลูกนะ ของนาของคนอื่นนะ แต่ว่าครอบครัวผมเนี่ยจะไม่ปลูกข้าวโพดนะครับผม ไม่ปลูกข้าวโพด ปลูกแต่พืชผักสวนครัวที่แบบกินได้แล้วก็ขายได้อะในแบบชุมชนแบบเนี้ยนะครับผม แต่มันก็ไม่ค่อยเยอะ มันถามว่าได้เยอะไหม ก็ไม่ได้เยอะหรอก แต่ว่าเราก็แบบกินอยู่แบบพอเพียงอะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับผม ปลูกข้าวแล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับผม ที่เรากินได้นะครับผม แล้วก็ถ้าเรากินไม่พอ ถ้าเรากินไม่หมด เราก็ไปขายให้คนอื่น อะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย ก็กินแบบพอเพียงนั่นแหละนะ นี่ก็เป็นไร่มันสำปะหลัง เห็นปะ ไร่มันสำปะหลัง ไร่มันสำปะหลังเนี่ย เขาจะปลูกแบบ ปลูกไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ว่าเขาจะปลูกอะไรนะ ใกล้ๆกับในป่าแบบเนี้ย มันจะเป็นเขตอะ เห็นปะ อย่างเช่นหนูอะไรเนี่ย เขามากินมันสำปะหลังไง เพราะว่าถ้าเราไม่ปลูกมันสำปะหลังเนี่ย มันจะมากินพืชผักของเรา หรือว่าที่เราปลูกเอาไว้นะ นะครับผม ถ้าเรามองขึ้นไปวิวมันก็จะประมาณนี้ทุกคน นะ สวยไหม ก็มันก็จะประมาณนี้แหละทุกคน การเดินทางนะครับ ถนนที่เดินทาง เมื่อกี้เข้าไปในป่าใช่ไหม มันก็แบบจะรกๆหน่อยอะ แต่ว่านี่ก็เป็นแบบในไร่ในนาไง ก็ดีขึ้นหน่อย ทางมันประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับผมทุกคน นาก็จะประมาณนี้นะ ที่ผมจะให้ดูอะ เห็นปะ นี่ก็เป็นนานะ เห็นปะ ดูขึ้นไปเนี่ย ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ทุกคน เห็นปะเนี่ย บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ คือเป็นทางที่ผมมารีวิวแบบธรรมชาติจริงๆอ่ะทุกคนนะครับผม คือแบบคนบ้านนอกอ่ะ เขาเดินแบบนี้อะนะครับผม เวลาทำงานเขาก็แบบใช้เดินกันแบบนี้แหละเนาะ ไปๆมาๆถนนที่เดิน ถามว่ามันไม่ได้อะไรมากมายอะนะ มันไม่ได้ซีเรียส มันก็เดินได้อะทุกคน เห็นปะ มันก็เดินได้ ก็แบบชิลๆนะ เราไม่ต้องแข่งกับเดินอะ <laughs> นี่ทุกคนผมจะให้ดู มันเป็นแบบอะไรนะ เนี่ย มันเป็นต้นข้าวที่เราต้องปลูกอะทุกคนเห็นไหม แต่ว่าเขาปลูกไม่หมดอะ เขาทิ้งไว้ มันเป็นต้นกล้า ต้นกล้าข้าวอะทุกคนเห็นปะ เนี่ย อันนี้เขาก็เก็บไว้นานแล้วนะ มันก็นานละ เขาก็ทิ้งไว้แบบนี้ ก็มันปลูกไม่หมดไง นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูหน่อไม้นะครับผม ตอนนี้คือมันจะถึงที่ไร่ผมแล้วอะทุกคนนะ ไม่ค่อยมีคนเข้ามาหาไง ก็หน่อไม้เขาก็จะเยอะหน่อย นี่ทุกคนดู ดู เห็นไหมทุกคน
โอ้ พระเจ้า
เนี่ยนะ จอร์จ หน่อไม้
มันยอดมาก
แบบไม่แก่นะครับผม มันจะกินได้ ก็มันเกือบจะถึงไร่ผมแล้วไงทุกคนนะครับผม ทุกคน มา พามาดูลูกพี่ใหญ่เลยนะครับผม วัวนะฮะ นี่ นอนเคี้ยวหญ้าสบายเลยนะเราเนี่ย เห็นปะ ทุกคน มาทักทายกล้องหน่อยดิ มันชอบให้คนอื่นเล่นอ่ะทุกคนเห็นปะ <laughs> มันตั้งแต่มันเด็กๆแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้องแพะดีกว่า แพะที่แบบที่หล่อที่สุดอะเนาะ เห็นปะ แกอย่ามาชน เฮ้ย เฮ้ย อย่าชนกันดิ มา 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 มาทักทายกล้องหน่อยเนาะ เห็นไหมทุกคน <laughs> เนี่ย มันชอบเล่นอ่ะ มันชอบชนอ่ะ นี่มานี่ก่อน เห็นไหม ก็อันนี้ตัวอื่นนะผม ตัวอื่น <laughs> ผมชอบแกล้งไอ้ตัวเนี้ยนะ ตอนเด็กๆอ่ะ มันจะขี้เล่นมาก ตัวนี้น้องเล็กสุดนะครับผม มันได้ประมาณ 1 เดือนมั้ง 1 เดือนกว่านะทุกคน เห็นไหม เนี่ย นะครับผม <laughs> ก็จะประมาณนี้ เราอุ้มมันได้นะ มันโตประมาณเนี้ย ที่จริงมันน่าเล่นนะ ดู เห็นปะ ที่จริงมันน่าเล่นนะ ไอ้ตัวเนี้ยผมชอบเล่นกับมันมากเลยตอนที่มันเด็กๆอ่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับผมที่ดูคลิปวิดีโอจนจบนะครับผม วันหลังเจอกันนะครับผม ขอบคุณมากทุกคน บ๊ายบายครับ